สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ เผยแล้วเรื่องแจ้งความ กระติกพูดชัด แอนนาหลังมีกระแสข่าวคนบนเรือเตรียมแจ้งความ จากกรณีที่เมื่อวานนี้วันที่ สี่ เมษายนค่านางสาวอิสรินหรือกระติก พร้อมด้วยนายศิระเจนจาคะ อดีตสสกทมพรรคพลังประชารัฐ ได้เดินทางมาพบกับพนักงานสอบสวนสภ.เมืองนนทบุรี ตามหมายเรียก เบื้องต้นให้การยอมรับสารภาพว่าได้ให้การอันเป็นเท็จกับพนักงานสอบสวน ซึ่งเข้าไปให้ปากคำนานกว่า สอง ชั่วโมง โดยนายศิระระบุว่าได้พากติกมารับทราบข้อกล่าวหาและให้การเพิ่มเติมในฐานะที่ปรึกษาทางด้านกฎหมาย โดยกติกดูจากผลงานที่ทำงานคดีของลุงนิด คนหาปลาจึงได้เชื่อมั่นทีมงานของตนเอง โดยกติกรับสารภาพในข้อกล่าวหาและให้การกับพนักงานสอบสวนอย่างหมดเปลือก ซึ่งที่ผ่านมาก็ได้ให้ความร่วมมือกับตำรวจมาโดยตลอด แต่สาเหตุที่ถูกแจ้งข้อหาให้การเท็จ เพราะไปเชื่อคำของทนายที่มีชื่อว่าเอ็ม แนะนำควรให้การไปในทิศทางเดียวกัน ซึ่งตนเองก็อยากจะฝากถึงผู้ต้องหาคนอื่นๆว่าอะไรที่ยังไม่ได้พูดความจริงก็ให้พูดความจริง เพราะยังไงก็หนีความจริงไม่พ้น หากไปเชื่อทนายหรือทนายที่แนะนำสิ่งที่ผิด สุดท้ายความผิดก็จะตกอยู่ที่ผู้ต้องหาที่ต้องรับกรรม ซึ่งหากทั้งสี่คนคิดอะไรไม่ออกก็ให้มาปรึกษาตนเองได้ โดยผู้สื่อข่าวได้มีการสอบถามกติกเกี่ยวกับรายละเอียดคำให้การรวมถึงกรณีที่ทนายชื่อเอ็มได้ให้คำแนะนำว่าแนะนำอย่างไร แต่กติกไม่ตอบ บอกว่าไม่ขอพูดพาดพิงคนอื่น โดยรายละเอียดทั้งหมดได้ให้การกับพนักงานสอบสวนไปหมดแล้ว ยืนยันว่าที่ผ่านมาได้ให้ความร่วมมือกับตำรวจมาโดยตลอด และไม่กลัวที่จะถูกข่มขู่จากการมาออกสารภาพ และที่ผ่านมาก็ไม่เคยถูกข่มขู่ ยืนยันว่าที่ผ่านมาก็มีเครียดบ้าง แต่ไม่ถึงกับต้องทานยาหรือออกไปไหนไม่ได้ ตามที่มีกระแสข่าว โดยก็ยังคงไปส่งลูกเรียนที่โรงเรียนตามปกติ ส่วนเรื่องงานก็ยังมีสถานะเป็นพนักงาน แต่ก็อยากจะสะสางเรื่องคดีก่อน แม้จะมีกรณีข่าวว่าบุคคลบนเรือนั้นได้แจ้งความกับแอนนาและเพื่อนของแตงโมในกลุ่มนั้น ก็ยังยืนยันว่าไม่มีการดำเนินการแต่อย่างใด ขอขอบคุณข่าวจากทีนิวส์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ